ทีนี้ฉันก็ได้นอนหลับอย่างสบายสักที โอ้ยนี่ครูทำหนูตกใจแทบแย่แน่
เธอทั้งโดดเรียนทั้งหนีกลับก่อนเวลาแบบเนี้ยยังจะมากลัวอะไรหึไข่มุก
แหมครูก็หนูก็แค่อยากจะอยู่เที่ยวที่นี่ต่อสัก2-3 วันก็แค่นั้นเองอะค่ะ ว่าแต่ ทำไมครูถึงมาอยู่ในห้องหนูได้อะคะ
ก็เธอเนี่ยเป็นคนบอกครูเอง
ฮะ หนูเนี่ยนะ
สวัสดีครับ รบกวนขอบัตรประชาชนแล้วก็เบอร์มือถือด้วยครับ
อ่ะนี่ค่ะ081 0042ค่ะ
ฉันแอบถ่ายรูปเลขบัตรของเธอตอนอยู่เคาน์เตอร์
เรียบร้อยแล้วครับ
ขอบคุณค่ะ
แล้วก็หาโอกาสตอนเธอไปรับของปลอมตัวเป็นแขกของห้อง พอดีลืมคีย์การ์ดไว้ในห้องอะค่ะ ช่วยเปิดประตูให้หน่อยได้ไหมคะ
ช่วยแจ้งเลขท้าย4ตัวเบอร์โทรศัพท์หน่อยครับ
0042 ค่ะ
ช่วยเช็คเลขท้าย4ตัวเบอร์โทรศัพท์ห้อง210หน่อยครับ
โชคดีนะที่เป็นครูอะถ้าเป็นคนอื่นที่เขามีแรงจูงใจทำอะไรไม่ดีแล้วก็เธอตกอยู่ในอันตรายแน่ๆ ครั้งเนี้ยถือว่าครูสอนเป็นบทเรียนก็แล้วกัน
โอ้ยนี่หนูไม่คิดเลยนะว่าเรื่องเล็กๆน้อยๆแบบนี้เนี่ยมันจะทำให้คนอื่นเข้ามาอยู่ในห้องหนูง่ายๆแบบนี้เลยอะค่ะต่อไปหนูคงไม่กล้าทำอีกแล้วล่ะค่ะครู
แล้วเธอคิดว่าอันตรายจากการพักโรงแรมเนี่ย มีแค่นี้เหรอ
โอ้ยนี่ครูไม่ต้องกังวลหรอกค่ะไอ้กระจกอันนี้เนี่ยหนูพิสูจน์ด้วยนิ้วมือของหนูแล้วปลอดภัยค่ะ
แค่ใช้นิ้วมือตรวจสอบว่ากระจกเนี่ยเป็นเลนส์ perspective หรือเปล่า มันไม่น่าเชื่อถือหรอกนะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้มิจฉาชีพเนี่ยมันมีวิธีตั้งเยอะแยะมากมาย นี่แค่มันใช้กระจกอีกอันหนึ่งซ้อนทับเอาไว้ แค่เนี้ยมันก็ลวงตาเธอได้แล้ว
เฮ้ย เจ๋งด้วยค่ะครู งั้นทีนี้เราก็ไม่มีวิธีป้องกันเลยสิคะ
วิธีมีเยอะแยะ เธอก็แค่ เปิดแฟลชแบบนี้ แล้วก็ทาบไว้ที่กระจก แค่เนี้ยเธอก็จะรู้แล้วว่ากระจกเป็นเลนส์ perspective หรือเปล่า อีกอย่างนะ ไหนจะปลั๊กไฟ ห้องระบายอากาศ แล้วก็ฝักบัวในห้องน้ำอีก เธอจะต้องเปิดไฟฉายเช็คให้ดูว่ามีกล้องติดอยู่หรือเปล่า
นี่ครูคะแบบนี้เนี่ยมันไม่ยุ่งยากไปหน่อยหรอ
ไข่มุก เธอเสียเวลายุ่งยากแค่นิดหน่อย ดีกว่าเธอจะเสียใจไปตลอดชีวิตนะ
เข้าใจแล้วค่ะครู
เอาเป็นว่าคืนนี้เดี๋ยวครูนอนกับเธอเอง พรุ่งนี้เช้ารีบเก็บของให้เรียบร้อย แล้วก็กลับไปเรียนหนังสือด้วย
ฮัลโหลค่ะ อ๋อ โอเคค่ะ ได้ค่ะ
มีอะไรหรือเปล่าอะ
คือว่าทางโรงแรมโทรมาบอกว่าให้หนูลงไปกรอกเบอร์โทรฉุกเฉินนะคะครู
รีบเก็บของแล้วเช็คเอาท์เดี๋ยวนี้เลย ไป ไปแล้ว